อ่ะ ethereum กระดานไทยนะครับ เป้าหมาย สามพันเจ็ดร้อย มองไว้บริเวณอยู่ราวๆแสนสามนะครับนะก็ทดสอบกันแถวๆนี้นะครับนะแถวๆนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเรื่องของเงินบาทมาเป็นตัวแปรนะครับคืออย่างต่ำๆอ่ะอย่างน้อยๆสักแสนสองนะครับถ้าเกิดว่าเงินบาทกลับมาแข็งค่านะครับก็มองที่แสนสองแต่ถ้าเกิดยังอ่อนค่าอยู่แบบนี้ขึ้นมา สามสิบสามจุดห้า นะครับตอนนี้อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสาม นะครับนะแต่ถ้าเกิดแข็งค่าก็มาอยู่ที่แสนสอง ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์คริปโตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใครที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับใครที่รับชมกันอยู่สนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองบทวิเคราะห์เทคนิคการเทรดต่างๆก็สามารถเข้ากลุ่มมาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับเราได้นะครับก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับอ่ะมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของวันนี้กันดีกว่าครับก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของ Bitcoin นะครับ Bitcoin อย่างที่ผมได้แจ้งไว้นะครับว่าแนวโน้มทิศทางเนี่ยผมยังให้ค่อนข้างที่จะเป็นการขึ้นแบบแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับซึ่งผมได้วางเทรนด์ที่ระดับ สี่ ชั่วโมงเอาไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ follow trend ติดตามราคาก็ใช้แนวบริเวณนี้แหละครับในจังหวะหาเข้าซื้อนะครับโดยที่แนวรับตอนนี้ผมมองไว้ที่ สี่สี่หก นะครับโดยประมาณนะครับก็จังหวะนี้แหละครับโซนแถวนี้เป็นจังหวะที่เข้าซื้อแล้วก็เล่นตามแนวโน้มไปนะครับก็คือเทรนด์ตัวนี้เป็นเทรนด์สุดท้ายถ้าราคาหลุดออกมาก็คือจบการขึ้นหรือแนวโน้มครั้งนี้นะครับแต่ว่าโดยพฤติกรรมของ Bitcoin นะครับปกติ ถ้ามันได้วิ่งแล้วนะครับมันก็จะวิ่งไม่หยุดแล้วครับนะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะวิ่งยาวได้นะครับเพราะนั้นก็ติดตามในส่วนของ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป้าหมายนะครับที่วางกันเอาไว้อยู่บริเวณประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บริเวณนี้นะครับ นะอันนี้จะเป็นเป้าหมายของ Bitcoin ถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุดเทรนด์ตัวนี้นะครับผมมองว่าจะมีการ run trend ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึงบริเวณ ห้าหมื่นสามพัน มาดูกันในส่วนของราคาไทยกันบ้างนะครับ ในส่วนของราคาไทยนะ ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเห็นจังหวะการย่อตัวในตัวของอ่าในตัวของ ยู เอส นะครับกระดาน ยู เอส เห็นการย่อตัวเนี่ยก็ใช้จังหวะกระดานไทยนะครับดูย่อตัวแล้วหาจังหวะเข้าซื้อกันได้นะครับเป้าหมายกระดานไทยมองไว้ที่บริเวณสัก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนะ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด บริเวณนี้นะครับมันขึ้นกับในตัวส่วนของค่าเงินด้วยนะครับเพราะนั้นต้องต้องมาแปลงค่าเป็นค่าเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสนใจเทรดกระดาน ยู เอส ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีกับเรากันได้นะครับก็ไม่ต้องมาแปลงเป็น ยู เอส อีกครั้งแปลงเป็นบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเงินบาทตอนนี้ก็ค่อนข้างผันผวนพอสมควรเหมือนกันนะครับมาดูกันในส่วนของ Ethereum นะครับ Ethereum ก็ยังให้ลักษณะคล้ายๆกันครับก็คือราคามีการรันเทรนขึ้นมานะครับก็ใช้เทรนตัวนี้แหละครับเกาะไปแต่ว่า Ethereum จะมองเป้าหมายเป้าหมายไว้ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับนะอันนี้จะเป็นเป้าหมายของ Ethereum นะครับเทรนที่วางไว้ให้จากเทรนสี่ชั่วโมงจะเป็นตัวนี้นะครับก็ตราบใดที่ยังอยู่ในเทรนครับหาจังหวะย่อมาหาจังหวะเข้าซื้อครับนะ ลุ้นราคาไปถึง สามพันเจ็ดร้อย นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของ Ethereum ของเราเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของกระดานไทยกันสักนิดหนึ่งนะครับ Ethereum กระดานไทย เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ Ethereum กระดานไทยนะครับเป้าหมาย สามพันเจ็ดร้อย มองไว้บริเวณอยู่ราวๆแสนสามนะครับ นะก็ทดสอบกันแถวๆนี้นะครับนะแถวๆนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเรื่องของเงินบาทมาเป็นตัวแปรนะครับคืออย่างต่ำๆอ่ะอย่างน้อยๆก็แสนสองนะครับถ้าเกิดว่าเงินบาทกลับมาแข็งค่านะครับก็มองที่แสนสองแต่ถ้าเกิดยังอ่อนค่าอยู่แบบนี้ขึ้นมา สามสิบสามจุดห้า นะครับตอนนี้อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งแสนสามนะครับนะแต่ถ้าเกิดแข็งค่าก็มาอยู่ที่แสนสองนะครับ มาดูกันในส่วนของ xrp กันบ้างครับ xrp จริงๆเป็นตัวที่ยังยัง ยังไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวรอย่อก่อนรอราคาตั้งฐานเห็นเทรนอะไรก่อนนะครับเพราะนั้นตอนนี้เทรนยังไม่ชัดเจนสำหรับ xrp นะครับนะ แต่ว่าราคามีการเบรกขึ้นมาละนะครับคิดว่าอาจจะมีการตั้งฐานแถวนี้แหละแล้วมีโอกาสที่จะวิ่งได้แต่ว่าพฤติกรรมของ xrp อย่างที่ผมบอกครับวิเคราะห์ที่วิเคราะห์กันไปก็คืออย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปซื้อนะครับเมื่อวันก่อนนะเพราะว่ามันมีโอกาสทุบแรงได้นะครับเพราะ xrp พฤติกรรมมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับเวลากระชากขึ้นไปแรงๆก็ทุบมาแรงๆเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะทุบมันมาละก็เดี๋ยวรอดูต้องรอดูพฤติกรรมอีกนิดหนึ่งนะครับอาจจะได้มีเทรนด์ได้รันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ xrp นะ มาดูกันในส่วนอ่ะเดี๋ยวขอสักครู่ครับลืมให้แนวรับนะครับแนวรับผมให้ไว้บริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ นะแล้วก็ต้านก็อย่างที่เห็นเลยครับตอนนี้คือ หนึ่งจุดสองแปด นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับกรอบราคานี้ครับเดี๋ยวรอดูจุด หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับว่ารับอยู่หรือไม่หรือไม่หรือไม่นะครับถ้าเกิดรับอยู่มีจังหวะตั้งเทรนเห็นเทรนแล้วเดี๋ยวจะวางเทรนให้แล้วก็ follow เทรนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ในส่วนของกระดานไทยสักนิดหนึ่งนะครับ xrp กระดานไทย xrp กระดานไทยนะครับตอนนี้แนวต้านที่ขึ้นมาทดสอบไว้ที่ สี่สิบสี่ บาทครับนะแล้วก็แนวรับตอนนี้ผมมองไว้ให้ สามสิบสอง บาทแล้วกันนะครับ นะก็ แต่ถ้าเกิดว่ารับใกล้ๆนะครับรับที่ยกตัวมาจะอยู่ประมาณ สามสิบหก บาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูกระดานกระดาน ยู เอส นะครับว่าจะปรับตัวที่ตรงไหนจะ สามสิบหก หรือลงมาลึกถึง สามสิบสอง นะครับแต่ว่า ผมมองว่ายังไม่ยังไม่ควรมี action ใดๆนะครับสำหรับ xrp นะเดี๋ยวต้องรอนิดหนึ่งนะครับให้ราคาตั้งฐานปรับฐานให้เห็นชัดเจนแล้วเดี๋ยวค่อยวาง trend line กันนะครับมากันที่ในส่วนของ Litecoin นะครับ Litecoin ก็อย่างที่ เหมือนลักษณะคล้ายๆกับ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับมีเทรนด์วิ่งขึ้นมานะครับตั้งฐานอะไรเรียบร้อย ลองดูเป้าหมายของ Litecoin นะครับที่วางกันเอาไว้คือสองหนึ่งศูนย์ครับนะเป็นเป้าหมายนะครับแนวรับหนึ่งห้าห้าครับแต่ว่าผมคิดว่าราคาจะยืนอยู่ในเทรนด์นี้เล่นในเทรนด์นี้ไปเรื่อยๆครับจนถึงสองหนึ่งศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดราคาตัดออกมาเดี๋ยวต้องรอดูครับพฤติกรรมที่กลับมาหนึ่งห้าห้าจะเป็นยังไงนะครับก็ยังให้แนวโน้มน้ำหนักที่ ยังอยู่ในเทรนด์แล้วก็คาดว่าจะไปเป้าที่สองหนึ่งศูนย์ได้นะครับ ดูภาพสี่ชั่วโมงสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่วางไว้ให้ในกรอบของสี่ชั่วโมงนะครับก็แนวรับเทรนด์ตัวนี้นะครับนะก็สามารถหาจังหวะเข้าซื้อกันได้ครับบริเวณนี้ที่หนึ่งเจ็ดสามนะครับหาจังหวะเข้าซื้อแล้วก็เป้าหมายที่สองหนึ่งศูนย์ครับราคาหลุดเทรนด์ตัวนี้ออกมาใช้เป็นการตัดขาดทุนออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอจังหวะดูการตั้งฐานที่บริเวณหนึ่งห้าห้าอีกครั้งหนึ่งว่ารับอยู่ไหมถ้ารับอยู่อาจจะมีเทรนด์ใหม่ที่จะพาขึ้นไปสองหนึ่งศูนย์นะครับไปดูกันในส่วนของกระดานไทยสักนิดหนึ่งนะครับกระดานไทยราคาอย่างที่บอกว่าตอนนี้เทรนด์มันพา run ขึ้นไปในเป้าหมายด้านบนนะครับซึ่งเป้าหมายด้านบนของกระดาน ไทยเนี่ยผมมองไว้ที่ตัวนี้ครับที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับนะ ที่ เจ็ดพันสามร้อย บริเวณนี้นะครับเป็นเป้าหมายนะแล้วก็บริเวณรับหนึ่งห้าห้าผมมองไว้ที่ ห้าพัน นะครับนะเพราะนั้นคาดว่าราคาจะเคลื่อนตัวระหว่างนี้แหละครับ เจ็ดพันสามร้อย ถึง ห้าพัน นะครับตอนนี้ผมมองว่าเทรนด์ยังอยู่ในเทรนด์นะครับซึ่ง ในส่วนของกระดานไทยเนี่ยต้องไปเกาะกับเทรนด์ของกระดาน ยู เอส นะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยของเงินบาทเข้ามาถ้าเกิดมองด้วยสายตาตอนนี้เหมือนการทดสอบเทรนด์แล้วเหมือนพยายามจะเบรกด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดในภาพในสี่ชั่วโมงเนี่ยของกระดานไทยนะครับแต่กระดาน ยู เอส เนี่ยครับยังแข็งแรงอยู่นะเพราะฉะนั้นให้มองตามกระดาน ยู เอส ครับนะถ้าเกิด ยู เอส ตอนนี้เป็นจังหวะเข้าซื้อของ ยู เอส ได้เหมือนกันนะครับก็พาขึ้นไปเอาเป้าที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับถ้าเกิดว่ากระดาน ยู เอส หลุดเทรนด์สี่ชั่วโมงก็ค่อยปิดออกมานะครับใช้อ้างอิงแบบนี้จะดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับคริปโตของเราในวันนี้นะครับใครที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกันนะครับก็มีกลุ่มที่พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์หรือมุมมองการเทรดในแต่ละวันก็ ไปอัปเดตกันในกลุ่มได้นะครับและหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเราครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับก็ไม่มีเงื่อนไขหรือ อ่าใดๆนะครับถ้าเกิดว่าจะเข้ากลุ่มกันมาพูดคุยนะครับแล้วก็เปิดบัญชีกับเราก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้เรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับขอบคุณครับ